สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับบทความจากคุณโซดาน้ำในตอนที่2จากบทความที่ชื่อว่า เมื่อสื่อรังแกชาวบ้านเราท่านจะว่าอย่างไรซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับลุงพลนะครับมีเนื้อหาดังนี้ ทว่า คนที่ไม่ได้เป็น FC ของฝ่ายใดเลยก็ยังมีอยู่อีกไม่น่าจะต่ำกว่า60 ล้านคน และขอให้เชื่อเถอะครับว่าในขณะนี้ ผู้คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต่างก็เริ่มที่จะคิดตั้งคำถามกับตัวเองต่อพฤติกรรมของช่องทีวีที่พวกเขากำลังเสพอยู่นี้ ว่าเพราะเหตุใดช่องเหล่านี้จึงได้สร้างเรื่องเท็จขึ้นมาใส่ร้ายคนคนหนึ่งอย่างโจ่งแจ้ง เพราะ คงจะมีแต่คนที่บกพร่องทางสมองเท่านั้นที่จะดูไม่ออก นับได้ว่าเป็นการใส่ร้ายแบบดื้อๆที่ไม่มีชั้นเชิงเอาเสียเลย คือ ถ้าการใส่ร้ายเรื่องนี้ ถูกผู้ชมจับได้ไล่ทัน ก็จะทำ มึนไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็สร้างเรื่องเท็จเรื่องต่อไป มานำเสนออีกเรื่อยๆ น่าแปลกใจที่ยังมีกลุ่มคนที่หลงเชื่อ อยู่ส่วนหนึ่ง วัดได้จากการที่พวกเขาเหล่านั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ถล่มลุงพล ที่ด้านล่างของคลิปข่าว สำหรับเรื่องนี้ผมก็ยังคิดหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าเพราะเหตุใด ผู้ชมกลุ่มนี้จึงได้ถูกหลอกซ้ำหลอกซากจากช่องข่าวและเพจเดิมๆโดยถ้าข้อมูลเท็จเหล่านั้นได้ถูกหักล้างโดยข้อมูลจริงที่ถูกต้องผู้ชมกลุ่มนี้จะยังยืนกรานว่าข้อมูลของตน ถูกต้องแล้วถึงตรงนี้ผมแน่ใจเหลือเกินว่าคนดูกลุ่มนี้ก็จะรู้ตัวดีว่าได้รับข้อมูลอันเป็นเท็จแต่ก็ยังอุตส่าห์ เชื่อซ้ำเชื่อซาก เชื่อโดยที่ไม่นึกตะขิดตะขวางในใจเสียบ้างเลยประมาณว่าเชิญช่องเหล่านั้นหลอกมาได้เลยตามสบาย ถ้าเรื่องเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ จะสร้างความฉิบหายให้กับคนที่ข้าเกลียดชังข้าก็พร้อมที่จะเชื่อโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นกลุ่มผู้ชมที่เสพข่าวอย่างเป็นกลางๆมาก่อนหน้านี้ที่คาดว่าน่าจะมีมากกว่ากลุ่มคนที่ไร้สติเหล่านี้หลายเท่าตัวต่างก็เริ่มที่จะมีใจเอ็นเอียงมาทางฝั่งของลุงพลกันบ้างแล้วเนื่องจากผู้คนต่างก็ มองเห็นด้วยตาของตัวเองอย่างชัดเจนกันแล้วว่า ในขณะนี้ลุงพลได้ถูกใส่ร้ายป้ายสีจากช่องที่ไร้ จรรยาบรรณเหล่านี้ ซึ่งถ้าผู้คน จากจำนวน 60 กว่าล้านคนยังมองไม่ออก ผมก็คงต้องขออภัยที่จะพูดประโยคที่ว่า บ้านนี้เมืองนี้คงจะอยู่กันยากเสียแล้วล่ะครับ เนื่องจากมั่นใจว่าไม่น่าจะมีประเทศใดในโลก ที่จะดำรงอยู่ได้ด้วยประชากรที่ไร้สติเกินกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ แต่ในปัจจุบันบ้านเมืองของเราก็ยังดำรงอยู่ได้ นั่นก็ย่อมเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าบ้านเมืองของเรามีประชากรที่มีสติแยกแยะเป็นจำนวนที่มากกว่า ท่าน อยากจะทราบไหมล่ะครับว่าบรรดา FC ส่วนหนึ่งของช่องทีวีเหล่านั้น ในขณะนี้พวกเขาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นไร จึงจะขอยกตัวอย่างเพื่อให้มองเห็นภาพกันอย่างชัดเจน คือถ้าสมมุติว่าลุงพลจับเจ้าหมานิกกี้เขย่าเล่นด้วยความเอ็นดู และช่องเหล่านี้เอาไปพูดในทำนองว่าลุงพลทรมาน สัตว์ ผมก็จะขอแสดงความเห็นด้วยความมั่นใจตรงนี้เลยครับว่า FC กลุ่มหนึ่งของช่องเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเชื่อและจะเข้ามาคอมเมนต์ถล่มลุงพลแบบไม่เหลือชิ้นดี ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพวกเขา กำลังถูกผู้ประกาศข่าวเหล่านั้นสะกดจิต จนตอนนี้แทบจะกลายเป็น สภาพซอมบี้กันหมดแล้ว บทความจากคุณโซดาน้ำ สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอบทความจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความเกี่ยวกับลุงพลไว้ดังนี้ครับ เมื่อสื่อรังแกชาวบ้าน เราท่านจะว่าอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ ผมได้โพสต์ข้อความสั้นๆลงในเพจ ที่เกี่ยวข้องกับลุงพล ข้อความดังกล่าวได้โพสต์เอาไว้ว่า เรตติ้งของช่องข่าวจำนวน 3 ช่อง จะดิ่งลงเรื่อยๆ ในระยะเวลาอีกไม่นาน เพราะพวกเขา ได้ใส่สีตีไข่ลงไปในชีวิตของชายที่ชื่อลุงพล ซึ่งหลังจากนี้ความนิยมของลุงพลจะดีขึ้นเรื่อยๆ อันเป็นผลพวงมาจากการกระทำที่ไร้จิตสำนึกของช่องเหล่านั้น ถึงตรงนี้ ก็อาจจะมีบางท่านนึกแย้งขึ้นมาว่า เพจของช่องทีวีที่ผมได้หยิบยกขึ้นมา กล่าวถึงนี้บางช่องมีผู้ติดตามในหลัก 10 ล้านต้นๆเลยทีเดียว ส่วนในด้านของบุคคลที่ตกเป็นข่าวผู้นั้น มียอดติดตามแค่ 300,000 กลางๆ จึงน่าจะถือเป็นเครื่องชี้วัดที่ชัดเจนได้เลยว่า ฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่ผู้คนให้ความนิยมมากกว่ากัน สำหรับเหตุผลที่ผมจะนำมาประกอบข้อความข้างต้นนั้นก็คือ แม้ว่าปัจจุบันช่องทีวีทั้ง 3 ช่อง ซึ่งแต่ละช่องมีผู้ติดตาม ที่มากกว่าเพจของลุงพลอยู่หลายสิบเท่าตัว ซึ่งต้องถือว่าเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว ที่ผู้คนส่วนใหญ่จะให้ความสนใจกับช่องทีวี เป็นจำนวนมากกว่า เพราะนอกจากข่าวสารซึ่งมีผู้ที่ติดตาม ชมในส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีสาระบันเทิงให้เลือกดูเลือกชมในอีกหลายรูปแบบ จึงเป็นที่แน่นอนว่าเพจของช่องทีวีเหล่านั้นสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ชมได้หลากหลายมากมายกว่า แต่ในส่วนของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ชื่อลุงพล ที่เขาได้ถูก ติดตามแบบเกาะติด จากผู้คนชื่นชอบเขา โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความบันเทิงในรูปแบบอื่น มาล่อตาล่อใจ ซึ่งน่าจะเรียกได้ว่าเป็นความบันเทิงในรูปแบบของวันแมนโชว์ แต่ก็ยังทำให้ผู้คนที่ติดตามรับชมรู้สึกเพลิดเพลิน และตื่นตาตื่นใจ ไปกับทุกอิริยาบถ ของเขาได้ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าอัศจรรย์ใจไม่ใช่น้อย ที่จะมีชาวบ้านที่อาจเรียกได้ว่าสุดแสนจะธรรมดาคนหนึ่ง จะได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างล้นหลามถึงขนาดนี้ยังไม่รวมไปถึงช่องของยูทูบเบอร์อีกหลายสิบชีวิตที่ปักหลักติดตามชนิดแทบจะหายใจรดต้นคอก็ว่าได้และในจำนวนยูทูบเบอร์เหล่านี้ก็มีช่องที่มียอดผู้ติดตามเป็นจำนวนหลักแสนถึงหลักหลายแสนคน เรียกได้ว่า ติดตามถ่ายทอดชีวิตของลุงพล ตั้งแต่เช้ายันมืดเพราะทุกๆเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของลุงพลนั้นสามารถที่จะหยิบยกมานำเสนอให้กับผู้ติดตามได้ทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่เจ้านิกกี้สุนัขตัวโปรดของเขาเองก็พลอยได้รับความนิยมจากผู้คนที่ติดตามไปด้วยเช่นเดียวกันถึงตรงนี้ก็คงต้องยอมรับโดยปริยายแล้วว่าลุงพลน่าจะเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์ตามติดในแทบจะทุกอิริยาบถเลยก็ว่าได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ความรักรอบตัวเหมือนดาวล้อมเดือนต้องรักษาไว้วันนี้ลุงพลกับป้าแตน เหมือนพ่อแม่ของ FC และยูทูบเบอร์ที่ไหลรวมกัน ต่างพึ่งพาเหมือนดาวล้อมเดือนที่ช่วยกันส่องแสงสว่างมากน้อยต่างกันไป แต่ก็ได้แสงนวลสวยๆ เดือนต้องหมุนรอบตัวเองตามธรรมชาติดาวจึงรับแสงจากเดือนไม่เท่ากันเพราะ ด้านหน้า หลังของเดือนรับแสงจากดวงอาทิตย์ต่างกัน เมื่อดาวอยู่ทางด้านมืด ของเดือนที่หมุนรอบตัวตามปกติ ดาวรู้ดีจึงไม่บ่น เดือนจึงเป็นประธานของดาว เดือนคือลุงพลที่ต้องมีน้ำใจให้กับยูทูบเบอร์ที่รักและให้เกียรติลุง จึงนำภาพถ่าย ลุงไปใช้เป็นปกซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก เหมือนตราสินค้าที่พ่อแม่อุดหนุนให้ลูกๆไปหากิน พ่อแม่ใจกว้างเช่นนี้ ลูกๆก็รักกัน ควรรักษาไว้ เช่นเดิม เมื่อยูทูบเบอร์รักลุงพลกับป้า พวกเขา ไม่นำภาพไปใช้ในทางที่ผิด การที่มี FC ปลอมตัวมาคอมเมนต์ ยุแยงก็อย่าสนใจเพราะ FC ตัวจริง แยกแยะออกว่าเนื้อหาในคลิป มีลุงหรือไม่ คลิปนั้นๆ อาจ ให้เกียรติลุงเป็นประธานปก กับเรื่องที่เกิดในกกอกบ้านลุงเพราะรัก ช่องเมเดย์เก่งทางคอมจึงมีน้ำใจช่วยเหลือ หลายคนที่ทำไม่เป็นรวมทั้งลุงกับป้า ให้เล่น YouTube เป็น นอกจากนั้นเมเดย์ยังเก่งทางด้าน ขายเสื้อผ้าทำบัญชีช่วยป้า ช่องอื่นๆไม่ควรอิจฉาเพราะลูกคนอื่นไม่เก่งทำ จึงเป็นธรรมดาที่พ่อแม่เรียกใช้ลูกคนนี้เวลาเกิดปัญหาก็ช่วยแก้ไขได้ เช่นกันต้องยอมรับให้ช่อง มุดาไกลบ้าน ช่วยทางต่างประเทศดี ช่องอื่น ต่างก็เก่งกันคนละทาง ก็ทำไป พ่อแม่รักลูกทุกคน แต่ความรู้ความสามารถของลูกแต่ละคนแตกต่างกัน ยอมรับความสามารถของตัวเองในยุคโควิดได้ ทุกคนย่อมสบายใจรักกันมากกว่าเดิม เหมือนสายน้ำนิ่งในแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่า ถ้ามีสติมีความคิดกันสักนิด ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ผิดหวังมากกับยูทูบเบอร์ที่สร้างปัญหา ถัดมานะครับบอกว่า หวังว่าลุงกับป้าและยูทูบเบอร์ทุกคนจะได้อ่านข้อความนี้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ ข้อคิดที่ดีมากๆ ขอให้ทุกคนสื่อสารกันให้เข้าใจ รักสามัคคีกันเหมือนเดิม ถัดมานะครับบอกว่า เรื่องนี้ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สงสารลูกเดียว โดนโจมตี ถัดมานะครับบอกว่า แต่ลุงเมื่อรู้ว่าความน้อยใจเกิดขึ้นลุงก็ควรจะใจเย็น ไม่ต้องพูดแรงก็ได้ กลับบ้านแล้วค่อยเรียกมาเคลียร์ แต่ทีม YouTube ก็ไม่สมควรที่เรียกกันมารวมตัว ต่อว่ารุนแรงแบบนี้ ขิงก็ราข่าก็แรง ไม่มีใครยอมใคร คนที่รับ กรรมเต็มๆคือเมเดย์